ปัญหาทั้งเรื่องของ การระบาดของโควิดด้วยนะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่อง ภัยแล้งเรื่องการเดินทางด้วยเพราะฉะนั้นช่วงสงกรานต์เนี่ย ก็ขอให้คงใช้ชีวิตให้เป็นมงคลนะ ถ้าจะไปกราบไหว้ผู้ใหญ่ แล้วทำสิ่งที่เป็นมงคล
ค่ะ
ก็โอกาสที่จะ เกิดปัญหาในเรื่องของโควิดหรือการเกิดปัญหาของการใช้รถใช้ถนนก็จะน้อยลงนะก็ขอให้ทุกคนได้ มีความสุขในปีใหม่แล้วก็มีชีวิตที่ ที่ดีงามเป็นมงคลนะครับทุกคน
ดูเหมือนว่านายกรัฐมนตรีได้ให้ในส่วนของผู้ว่าราชการในการตัดสินใจในการทำจัดกิจกรรมต่างๆตรงนี้ค่ะ
อันนี้
แล้ว
อันนี้ก็ผมคิดว่าเหมาะสมที่สุดนะครับเพราะว่า
ค่ะ
สถานการณ์ แต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเนี่ยจะเป็นตัวชี้ว่า ควรจะมีมาตรการที่เหมาะสมอย่างไร โดยคำนึงถึงผลกระทบด้านอื่นๆด้วยเช่นด้านเศรษฐกิจเป็นต้นผมว่าเหมาะสมดีที่สุดแล้วนะครับ
อืมมันมีคำถามถึงขั้นว่าเราจำเป็นต้องมาล็อกดาวน์ประเทศอีกครั้งไหมมันมันถึงขั้นจำเป็นหรือว่าอาจจะใช้แนวทางล็อกประเทศไอ้ล็อกพื้นที่อะค่ะ
ในใน ใน ในในความคิดผมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราถ้าเรา ยังประชาชนทุกคนเนี่ยยัง มีมาตรการในการที่จะป้องกันตัวเองเช่น ใส่แมสล้างมือรักษาระยะห่างดีเข้มแข็งนะครับ ไอ้เรื่องของการระบาดเนี่ยแม้ว่าจะมีอย่างไรเนี่ยเราก็จะสามารถควบคุมได้ นะครับเพราะฉะนั้นในการที่จะใช้มาตรการที่จะ ไป ไปทำซึ่งมีผลกระทบเศรษฐกิจเนี่ยมันก็ด้วยเจตนาเดียวกันคือต้องการที่จะ ปิดสถาน ดำเนินการประกอบการต่างๆเนี่ยก็เพื่อไม่ให้คนไปรวมกันให้คนรักษาระยะห่างไม่ ไม่ให้คนไปไปไปติดเชื้อกันได้มันจุดประสงค์เดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนเนี่ย ใช้ระบบมาตรฐานในการที่จะดูแลตัวเองรักษาระยะห่างใส่แมสล้างคือเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งอื่นมันก็สามารถที่จะไม่จำเป็นต้องใช้มาตรการ ที่เข้มงวดและส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจได้ก็เป็นปัญหาเรื่องเดียวกันนะครับ
อืม ค่ะแผนการเปิดประเทศยังเป็นเหมือนเดิมไหมคะตามที่เรากำหนดไว้อย่างเช่นหนึ่งกรกฎาคมภูเก็ตนำร่องหรืออย่างนี้ค่ะ
ในขณะนี้ในขณะนี้ที่ประชุมไปยังยังไม่ได้ยกมาผมว่าเข้าใจว่า ยังต้องประเมิน แนวทางอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องให้ให้เป็นเรื่องของส่วนเกี่ยวข้องนะทั้งสบคทั้งครม.ต้องพิจารณา นะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ